わからないことがここにあるの。君が大好きなんだ。誰にも負けない、誰にも負けない。時さえも忘れちゃう。君はわかんないよ。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mio Studio Evolution สำหรับคลิปในวันนี้ผมจะมาแนะนำอนิเมะน่าดูให้ทุกคนได้ไปอ่านมังงะกันก่อนที่อนิเมะจะเริ่มฉายนะครับผม โดยเรื่องนี้มีชื่อว่า MatoSeiheinoSlave ทาสสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูร เป็นมังงะที่ผมลองเปิดใจอ่านดู และพบว่าเนื้อหาของมันสนุกเอามากๆเลยนะ แล้วก็อยากจะแนะนำมังงะดีๆให้ทุกคนลองไปอ่านกันนะครับผม โดยเรื่องนี้ประกาศสร้างเป็นอนิเมะแล้ว โดยจะฉายในปี 2023 และสำหรับเรื่องนี้เป็นแนว 18 บวก ที่ไม่มีการเซ็นเซอร์หน้าอกแม้แต่อย่างใดนะ ใครที่อ่านก็ระวังรอบข้างดีๆด้วยล่ะ ฉาก service ก็คือลือมากๆเลย โดยสตูดิโอที่ทำอนิเมะเรื่องนี้ก็คือ Seven Art ค่ายที่ทำอนิเมะดังๆ อย่าง จะยังไงภรรยาของผมก็น่ารัก Blue Period สาวน้อยจอมเวทนาโนฮะ โดยคนที่จะมาพากย์ให้กับตัวละครพระเอกอย่างวาคุระยูกิ จะได้คุณฮิโรเซยูยะมาพากย์โดยตัวละครที่เขาเคยพากย์ก็คือตัวละครตามภาพนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทาคุยะ ยามาโมโตะจากโตเกียวรีเวนเจอร์ หรือฮิบิกิยูตะจาก SSSS กิตแมน และอันโตโกฟิลจากเวอร์มิวเมฆสีทอง เดี๋ยวอันนั้นมันดราก้อนบอลไม่ใช่เหรอ จากอนิเมะเวอร์มิวแห่งเวทสีทองกับสวิงสวิวอะไรสุดเก่งอะไรของมันไม่รู้ชื่อมันไม่รู้จะยาวไปไหน และคนพากย์นางเอกอย่างตัวละครอูเซนเคียวกะ ก็ได้คุณคิโตะอาคาริมาพากย์โดยตัวละครที่เขาเคยพากย์ก็คือตัวละครตามภาพนี้เลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นโฮริชิตะยูซึเนะจากขอต้อนรับสู่ห้องเรียนเฉพาะยอดคน หรือคามาโดะเนซึโกะจากดาบพิฆาตอสูรและยูซึกิซึคาสะ
โวตลาดเก่าแล้วก็จะพีกระดาษทิชชู่
เดี๋ยวนั่นมันมาไรเดอร์ดีเคดไม่ใช่หรอ ไม่ใช่คาริยะซึคาสะเว้ย ยูซากิซึคาสะจากอนิเมะจะยังไงภรรยาของผมก็น่ารัก คนพากย์ตัวละครซูรุงะชูชุได้คุณมาริฮิโนะมาพากย์โดยตัวละครที่เขาเคยพากย์ก็คือโทมะกับโดมินิกจากพันธสัญญาเนเวอร์แลนด์ซิสเตอร์จากผู้กล้าสุดแกร่งขี้ระแวงขั้นวิกฤต และลีเมียจากอินเด็กคัมภีร์คาถาต้องห้าม คนพากย์ตัวละครอาซึมะฮิมาริได้คุณมิยาโมโตะยูเมะมาพากย์โดยตัวละครที่เขาเคยพากย์ก็คือคาทาราดะริกะจาก SSSS กิตแมน คามิโนะเมจากเรื่องก็อดซิลล่าปฐมบทวิบัติโลก และทิงเกลลูเมียจากอนิเมะอาจารย์ไม่เอาไหนกับปราสาทลอยฟ้า คนพากย์ตัวละครโอคามุระเน่ได้คุณทาจิบานะฮินะมาพากย์โดยตัวละครที่เขาเคยพากย์ก็คือ ซาโตโนะไดมอนด์จากอนิเมะซูมะมุซุเมะพิตตี้ดาบี้ริเอะมารุยามะจากอนิเมะคิวและตัวละครฮิซากาวะนางิจากอนิเมะซินเดอเรลล่าเกอร์เคกิโจไคแม็กซีซั่นโดยเนื้อเรื่องคร่าวๆก็มีอยู่ว่าในปี 2020 โลกมนุษย์ที่อยู่อย่างสงบสุขจนถึงตอนนี้จู่ๆก็เกิดช่องว่างระหว่างมิติขึ้นซึ่งพวกเราเรียกมันว่าเมืองอสูรมีพวกอสูรออกมาจากมิติเหล่านั้นและได้โจมตีเหล่ามนุษย์แต่ก็ใช่ว่ามนุษย์จะไม่มีหนทางรับมือได้เลยในมิติเมืองอสูรนั้นมีผลไม้ลูกท้อพิเศษอยู่เมื่อมนุษย์กินเข้าไปจะได้พลังพิเศษที่เหนือมนุษย์มาแต่น่าเสียดายที่มีแต่ผู้หญิงเท่านั้นที่มีพลังพิเศษเหมือนซุปเปอร์ฮีโร่ส่วนผู้ชายไม่สามารถสำแดงพลังออกมาได้เวลาผ่านไปเลยมีการจัดตั้งหน่วยป้องกันอสูรขึ้นโดยมีแต่เหล่าผู้หญิงที่มีพลังพิเศษสำหรับกำจัดอสูรณ ปัจจุบันโลกแห่งนี้มีแต่ผู้หญิงที่เป็นใหญ่กว่าผู้ชายส่วนผู้ชายนั้นมีชีวิตอยู่แค่ทำงานไปวันๆและตายจากไปเท่านั้นมีการแบ่งชนชั้นความไม่เท่าเทียมกันขนาดรถไฟที่ใช้เดินทางของผู้หญิงยังดูดีกว่าผู้ชายที่เบียดกันแทบทุกวันวาคุระยูกิพระเอกของเรื่องก็เป็นเด็กหนุ่มธรรมดาที่อยากจะใช้ชีวิตพิเศษไม่อยากจะทำตัวน่าเบื่อและเป็นขี้ข้าผู้หญิงไปวันๆอยากจะมีแฟนเหมือนกับเพื่อนของตนเองบ้างแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีหวังเอาซะเลยระหว่างทางที่กลับบ้านพระเอกก็ได้หลงเข้าไปในเมืองอสูรและกำลังจะโดนอสูรทำร้ายแต่ถูกช่วยเอาไว้โดยอุเซนเคียวกะนางเอกของเรื่องนี้โดยเธอมีพลังในการทำให้ผู้อสูรกลายมาเป็นทาสของเธอได้ในระหว่างที่เธอกับพระเอกกำลังเข้าตาจนเคียวกะได้ทำสัญญาการเป็นทาสกับพระเอกเพื่อยืมพลังมาใช้กำจัดอสูรพระเอกเลยกลายร่างเป็นอสูรสุดเท่และมีพลังที่แข็งแกร่งต่อกรกับอสูรจำนวนมากได้แต่การใช้พลังแต่ละครั้งก็มีข้อแลกเปลี่ยนในการให้รางวัลกับทาสโดยเป็นรางวัลที่พระเอกต้องการถึงไม่จำเป็นต้องพูดว่าต้องการอะไรแต่จิตใต้สำนึกของตัวเองต้องการแบบไหนนั่นก็คือความต้องการอยู่ดีร่างกายของเคียวกะจึงขยับไปเองและจูบกับพระเอกเป็นรางวัลค่าตอบแทนของการทำสัญญาเคียวกะบอกว่าเธออยากจะแข็งแกร่งและเลื่อนขั้นเป็นผู้บังคับบัญชาเพราะผู้บังคับบัญชาตอนนี้อ่อนแอเกินไปถ้ามีพลังพระเอกแล้วก็จะสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้จงมาทำงานกับฉันซะพระเอกที่ไม่อยากจะกลับไปโลกเดิมและเป็นขี้ข้าน่าเบื่ออยู่ที่นั่นเลยเลือกที่จะเป็นทาสของนางเอกและเป็นฮีโร่ต่อสู้กับอสูรเพื่อปกป้องโลกมนุษย์เรื่องราวการต่อสู้ของยูกิกับเคียวกะจึงเริ่มขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นความมันและความสนุกต่อจากนั้นสามารถไปหาอ่านได้ที่มังงะจากค่ายสยามอินเตอร์คอมิกในตอนนี้ปัจจุบันมี LC มาแล้วทั้งหมด 9 เล่มและคิดว่าหลังจากคลิปนี้ลงไปคงออกเล่ม 10 หรือเล่มต่อๆไปออกมาแล้วล่ะสำหรับอนิเมะยังไม่ทราบวันฉายยังไงก็รอประกาศอีกทีนะครับผม Mato Seihei no Slave ทาสสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรฉบับอนิเมะฉายปี 2023 รอชมกันได้เลยนะครับรับรองสนุกแน่สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีข้อมูลตรงไหนผมพูดผิดไปก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม